ไขมันสำปะหลังประคบร้อนเพื่อบรรเทาข้ออักเสบ คือผลงานเครื่องมือแพทย์ไทย ชนิดแปลกใหม่ระดับโลก ประดิษฐ์คิดค้นโดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เพื่อนำเสนอสภาวิจัยแห่งชาติสำหรับขอรับรางวัลสิ่งประดิษฐ์คิดค้น ประจำปี พ.ศ. 2566 เครื่องมือแพทย์ไทยแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. เครื่องมือแพทย์สำหรับการตรวจวินิจฉัยภายนอกร่างกาย เช่น ชุดตรวจ ATK เครื่องเอ็กซเรย์ 2. เครื่องมือแพทย์ที่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์สำหรับการตรวจวินิจฉัยภายนอกร่างกาย เช่น ถุงมือผ่าตัด สายสวนปัสสาวะ เข็มฉีดอินซูลิน กระดุมปิดกะโหลกศีรษะ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ผลิตสร้างวัตถุดิบและส่งออกเป็นอันดับต้นของโลกอยู่หลายชนิด เช่น ข้าวเจ้า มันสำปะหลัง ยางพารา เป็นต้น สินค้าเหล่านี้ส่งออกในรูปผลผลิตขั้นต้นและขั้นกลางเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าแปรรูปเป็นผลผลิตขั้นปลาย เช่น อาหารและเครื่องใช้ทั่วไป ก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกประมาณ 5-10 เท่าตัว สำหรับการแปรรูปเป็นเครื่องมือแพทย์จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้นับ 100 เท่าตัว ข้ออักเสบเรื้อรัง เป็นโรคเรื้อรังอันดับ 6 ที่สำคัญมากในปัจจุบัน ผู้ป่วยมักต้องหยุดทำงาน และสูญเสียคุณภาพชีวิต ปัจจัยเสี่ยงสูงสุดของข้ออักเสบคือ สูงวัย ปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มตัว 20% ของประชากรไทยเป็นผู้มีอายุเท่ากับหรือมากกว่า 60 ปี 30% ของผู้สูงวัยเป็นข้ออักเสบ ข้ออักเสบมักทำให้เกิดอาการเจ็บปวด และพิการจากข้อติด นักกายภาพบำบัดส่วนใหญ่ นิยมบรรเทารักษาด้วยการใช้ไขพาราฟินอาบร้อน ซึ่งมีข้อด้อยคือผลิตมาจากปิโตรเลียม ไอระเหยรบกวนทางเดินหายใจ อาจจะระคายผิวหนังผู้ป่วยที่บอบบาง มีราคาแพง 1,000 บาทต่อกิโลกรัม รวมเป็นมูลค่าตลาดไทยราว 100 ล้านบาทต่อปี คณะผู้วิจัยจึงได้ประดิษฐ์คิดค้นไขมันประคบร้อน โดยผลิตจากมันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบหลัก มีสมบัติตามเกณฑ์มาตรฐานของไขพาราฟินอาบร้อน คือ เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง หลอมเป็นของเหลวที่ 51.7 องศาเซลเซียส คงความร้อนได้นาน 20 นาที วัตถุดิบหลัก คือมันสำปะหลังมาตรฐานอาหาร สารเคมีตัวเติมเป็นแบบชนิดปลอดภัย ได้แก่ ผงซักฟอก กลีเซอรีนเหลว แมกนีเซียมซัลเฟต กรดสเตียริก และโซเดียมไฮดรอกไซด์ วิธีการเตรียมไขมันประคบร้อน ผสมวัตถุดิบและสารเคมีเข้าด้วยกันในน้ำกลั่น ด้วยอัตราส่วนตามกำหนดลำดับและปริมาณ ใช้ความร้อนช่วยด้วยอุณหภูมิ 65-100 องศาเซลเซียส ระยะเวลา 15-30 นาที พักบ่มที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส นาน 48 ชั่วโมง เก็บบรรจุในซองเวชภัณฑ์ ป้องกันอากาศและความชื้น การทดสอบลักษณะเฉพาะทางวิทยาศาสตร์ เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรม คือ ลักษณะทั่วไป สี สมบัติกรดด่าง ความสม่ำเสมอของชิ้นงาน ค่าความดูดกลืนแสง เถ้าซัลเฟต กรดอินทรีย์ น้ำมันระเหยยาก ไขมัน ชันสน การทดสอบทางคลินิก โดยผ่านการรับรองจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคน ขณะนี้กำลังทดสอบกับผู้ป่วยข้ออักเสบที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง สรุป ข้อดีของไขมันสำปะหลังประคบร้อน เมื่อเปรียบเทียบกับไขพาราฟินจากต่างประเทศ เมื่อเสร็จธุระสามารถล้างเก็บได้ง่าย เนื่องจากเป็นสารอินทรีย์ที่ละลายในน้ำเปล่า มีต้นทุนต่ำ เนื่องจากใช้วัตถุดิบของไทย ไม่มีค่าขนส่ง ไม่ต้องเสียค่ากรรมสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา หาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน เนื่องจากปลูกใหม่ทดแทนได้ตลอดไป กระบวนการผลิตเป็นเทคโนโลยีแบบกึ่งกลาง คือใช้เทคโนโลยีชั้นสูง มาดำเนินการด้วยอุปกรณ์เครื่องมือระดับพื้นฐาน ของเสียเหลือทิ้งสามารถกำจัดได้ด้วยกระบวนการตามธรรมชาติ บทความทางวิชาการของไขมันสำปะหลังประคบร้อนกำลังส่งขอลงตีพิมพ์ในวารสารเชิงวิชาการนานาชาติ การคุ้มครองเชิงทรัพย์สินทางปัญญา กำลังยื่นจดสิทธิบัตรไทย งานวิจัยประดิษฐ์คิดค้นไขมันสำปะหลังประคบร้อน ได้รับเงินทุนวิจัยสนับสนุน จากกองทุนวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ววน ประเภททุน Basic Research 2565 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เลขที่สัญญา 652 AO 7017 ขอบคุณครับ